โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA ONLINE 3 นะฮะอยู่กับผม Private TV ครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองระบบแลกเปลี่ยนนักเตะแบบใหม่ดูนะฮะ ID นี้เป็นอีก ID หนึ่งผมเนาะที่ผมไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ ถามว่าทำไมผมต้องใช้ ID นี้ ก็เพราะว่าเงินมันเยอะกว่า ID หลักผมมากๆ <laughs> เพราะว่า ID นี้ผมไม่ได้เล่นนะ เอาไว้เก็บเงินอย่างเดียวนะฮะ ก็คือมีกิจกรรมอะไรมาก็เก็บเก็บเก็บอย่างยกตัวอย่างเช่นเชิญเซิร์ฟเวอร์ได้มาอีก 20 ล้านก็คือ ถามว่าทำไมผมยังไม่รับหรอ เพราะว่ามันมี VIP ด้วย ผมเสียดาย VIP นะ ก็เลย โอเค เลิกงามยามดีแล้วครับ รับไปเลยอุ้ยโอเคครับ เปิดเอาตังค์ก่อนนะครับผมจะลงทุนทั้งหมดวันนี้สัก 200M เป็นไง 200M นี่กำลังดีนะครับท่านผู้ชม เรามีนักเตะที่ขายอยู่อีกนะครับ ดู โอ้โห ขายอยู่แค่นี้เองเหรอ แล้วมีอีก4ล้าน อู้200 ล้านพอดี แม่งเยอะกว่า ID หลักกูอีก โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าถ้ามี VIP แล้ว มันจะมีข้อเสนอสำหรับ VIP นะครับผม ใช้นักเตะ 4 คนตามปีที่ระบุ ใช้นักเตะมูลค่า2ล้าน5หรือมากกว่า นักเตะ EC เลยเหรอ ก็คือใช้นักเตะ EC ที่มันบอกว่าใช้นักเตะ 4 คนตามปีที่ระบุ เราก็ต้องมาชี้ดูนะครับว่ามันให้ใช้ปีอะไร สรุปมันก็คือให้ใช้ปี EC แล้วแต่แต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันนะ แล้วไงต่อ แล้วก็ใช้นักเตะมูลค่า2ล้าน5หรือมากกว่านั้น โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปช็อปแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็มาเจอกันนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ซื้อนักเตะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชม หมดไปแล้วนะครับ200 ล้านวู้ แม่งจะดีใจทำไมวะเนี่ย ถ้ากูเจ๊งขึ้นมาล่ะ ก็โอเค เราจะใช้เงื่อนไข VIP นะครับผม ใช้นักเตะ EC 4 คน แล้วก็ใช้นักเตะมูลค่ามากกว่า2ล้าน5โอเค 3 2 1 ไป ชิงอุ้ย กูไม่น่าดีใจเลย มีแสงสีม่วงหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ สเปอร์มีใครแพงวะ โอเคไปกากสุดก่อน ตอนเลส วีดาวบวก5เนี่ยตุเล่บวก5โอ้ย ชิบหายแล้วกู200 ล้าน โอ้โห คาลิกบวก7ไอ้เชี่ยโคตรเจ๋ง ขาดทุนไปประมาณ50 ล้านนะครับผม ได้คาลิกบวก7มานะฮะ โอเค โอ้โห ได้แค่นี้เองเหรอ200 ล้านกูเนี่ยนะ เอาเข้าทีมเลยโอ้โห แม่งแพงที่สุดในทีมอ่ะคุณผู้ชม รู้สึกผิดหวังอ่ะ นึกว่าจะได้แบบว่าสัก200 ล้านอะไรอย่างงี้ อุ้ย แต่มันโหดอยู่เนี่ย เล่นกองกลางได้หมดเลยเว้ย แต่ขายจริงแม่งได้ประมาณ100 ล้านอ่ะ เหมือนขาดทุนเป็น100 ล้านนะท่านผู้ชม โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการลองระบบแลกเปลี่ยนนักเตะแบบใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าฮิ <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ